กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนสมองสุขเนาะพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน
นี่ท่านี่
มันนี้ก็มาเก็บดูกนาโบพี่น้องเอ้ย
ในสายตะกี้วง
หาเปลี่ยน
เออ
เรื่องอะไรกี่วงก็จะหมอกได้บ่ได้เห็นหูได้
แม่นี่
แม่ล้วนเอ้ยจะหมอกเด้อลูกเต้าก็
เต็มอยู่แล้ว เต็มอยู่
แม่ล้วน
เอาเล็กออก เขียนลวด
ได้หัวหน่อยจะหมอกได้
ตลาดเขียนลวดออกมีได้กระดูกหัน
พอเลิกเดี๋ยวคือยังดูใหญ่อยู่พอ เคลียร์ดูหัน
หัวนี่แหละ
นั่นใช่ไหม
หัวตก
นี่
หัวตกลงมาพอมัน
แม่นบ่ หัวใจนี่ปอดหัวนี่แม่นบ่มันดำที่ไหน
ก็ได้แต่แค่ร่อนมากถูกได้
เซ็ตเต กูบอกว่าเอาคู่มาน้ำทองหน้ามึงนั่นได้บ่ได้
เนี่ยบ่พอ
วันนี้บ่ได้ขู่มานำบ่
อีหยังตัวอัน กระดูกอ่ะ
ขู่ก็ปู รักละ
มาเกย
ถ้าบ่มีก็ย่อถอกอันนั้นแหละย่อไข่แล้วย่อ
ที่บ่ได้บ่มันบ่มี
ไปได้แม่เก็บลายก่อน
ให้เก็บน้ำนี่กู
ย่อถอกโลดไข่เลยย่อถอก
ปาด
เก็บคนละสิ้นกับพ่ออีเดือนออกมา
กสิว่าเมาเดียวบ่ได้เกี่ยว
เอาคิดว่าเก็บบ่แหละ
โอ้ย
ยังเนาะ
มึงจังหวะคิดว่าเก็บกูหักกะมานี่
เฮาก็หากนมา
เอามันได้มือแล้ว
เล่นลอย
ไผได้มือ
พ่อเหรอ
เดี๋ยว
ใส่มือเลย
ไปใส่มือได้ บางมันบาง
แล้วเลยดิ
พ่อมันใส่มือเก็บเลย
พอแล้วแต่เอาแล้ว
เก็บเอามือเก็บเอาก็
ก็ใส่กัน
เอา พ่อประกอบเลยบ่
เก็บมันบ่ผ่าบ่ปั้น
ใส่มือวะ
มีเขียวแมง เขียวแมง
เที่ยวมิ่ง
มึงได้จะจักแขวแมง
เขียวงามมาเด้
เขียวมาแง่
ใส่บางแง่
จะได้
เขียวเป็นงาม
น้องดำมีเขียวแมง
แม่นะ แต่ว่าเขียวแมง
แข้ว ห้าแข้วมันสิเป็นแง่บ่แม่น
มันแม่นบ่พ่อน้องพ่อนะ
แม่นนี่นะ แม่นเด้อ เข่า
สันหลังบ่จักเนาะ
ขา
ขาเนาะ
เนี่ย ข้อมาตกลงมานี้ยังว่าก็หัวเป็นเขี้ยเขา
ข้อตก
สมองเฮ็ดอยู่
นั่น
ขนลุก
ค่ำเด้
ขนลุก
หัวตกลงบ่เฒ่า
แม่น ตกลง
โอ้ หัวตกลงเลย เห็นแต่ขมอง
ตกลงบ่ได้
ทั้งหัวนี่แหละ
บ่พ่อ บ่ได้ออกนอกบ่ ออกนอก
อ๋อ ไปกองไฟนี่
โอ้
อยู่ขอบกองไฟ
เอา
เอาแล้ว ลูกน้อย ลูกน้อยก็ไว้
เก็บแบบว่าเอามือเก็บเลย
มือเก็บก็ได้ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ปลูกกินบ่เป็น
ยังบ่ได้
ปลูกกินมันอยากฮ้อน แต่กี้ปลูกเฮ็ดนางามคือหยังนี่ เก็บดูกพ่อแม่มานี่ก็บ่
เลย
ก็คือเพิ่นเว้าดี
โดย
ก็คือแห้งก็ให้ลูกให้เมียแล้ว
โดย ให้ดอก
ปลูกกินบ่งามเนาะ เป็นมื้อฮ้อน
แม่น
ล้างกระดูกเลี้ยวแล้ว
เพิ่นว่า
จ้อนเขาได้ แม่ล้วนฮอดบ่จ้อน
ล้างก็ล้างต่างหาก ก็ฮูกก็เฮ็ดมาแล้ว
อ่ะ
พี่ๆ เลิศๆ เอามาทางนี้
เอาน้ำเปล่าก็ได้นะพ่อ
นี่แหละ
เอาน้ำเปล่าก็ได้นะ
น้ำเปล่าเย็นแล้วมาย่อถอกคอยถอกแค่นั้น เออ
กำลังสิล้างกระดูกตอนนี้
เออ ล้างให้สะอาดหมด
ไปเอาอันนั้นมาบัดนี้
กระดูกก้อนบักใหญ่หนึ่งนะ กระดูก
น้ำหอมบ่นะ น้ำหอมแล้วก็ล้างน้ำมาเลย เอาน้ำหอมล้าง ตามกะล้าง
ยังอยู่นะ แต่ว่านี่เด้ยัง
เออ เทมัน
กินหัวลงมาพี้แล้วบัดนี้
กินหัวก็พุ่นแล้ว
แม่นแหละ ถืกแล้ว
เอาไปปลูกกัน
เอาถอดล้างมือก่อน
มาได้พยานลูกค้าบาทหนึ่ง
มา มา
เห็นหัวใหญ่แท้
อ๋อ นั่นเลย
ว่าเอาไปหลายแขนน่ะ
แล้วบ่ได้เจาะบ่ เจาะ
แล้วเว้ย โอ้โห จะไป
โอ้ย กะพ่อพายนั่นแหละบ่เจาะ
เฮ็ดหุ่น
เฮ็ดฮูปแล้ว เพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วก็
เฮ็ดหุ่น
ให้ไผเจาะ
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่แห้ว
กระดูกที่เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็สิล้าง ล้างแล้วล้างน้ำอบน้ำหอมแล้วเพิ่นก็สิบรรจุใส่โถพี่น้องเอ้ย <coughs> บรรจุใส่โถแล้วเพิ่นก็สิไปเก็บไว้อยู่ธาตุเนาะ หรือว่าเจดีย์อยู่วัด เดี๋ยว FC มาเบิ่งใหม่สิบ่เข้าใจเนาะ เก็บดูกน้าโบ้ น้าโบ้เป็นน้าบ่าวของแม่น้องเดือนเนาะ เพิ่นเสียชีวิตด้วยโรคลมชัก อายุ 24 ปี ยังบ่ทันมีเมียจักเทื่อเนาะ เป็นหนุ่มโสด เพิ่นเป็นโรคลมชักมาหลายปีแล้ว อยากพอ 10 กว่าปีแล้ว เพิ่นก็ทนต่อโรคบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ก็เลยเสียชีวิต
ขอโถไปลงในบ้าน โถนี่ก็
โอ้ย น้ำคือยังบ่สะเด็ด คือยังย้อยสดๆ อยู่บ่
จอ มีบ่อนจออยู่เด้
โอ้
พอเพิ่นจอ
จอเป็นตัวฮู ซุปเบิ่งติงสื่อมวลชน โอ้ย
กำลังบรรจุดูกเข้าธาตุ ดูกก็หลายเติบเนาะ
คันแห้วบอกเป็นมาทักบางทีแล้วมันอ่อน โตเด้จ้ะ ต้องใช้จ้ะ โอ้ย
ต้องใส่น้ำอบน้ำหอมไปเลย
หลังจากเอาดูกเข้าธาตุแล้วก็ล้างน้ำอบน้ำหอม ฉีดน้ำอบใส่เนาะ หรือว่ามีเงินมีคำก็เอาใส่
ทำอะไรยังบ่อยากรู้ ฟังความเป็นเวรตาย
เด้อ หำเอ้ย ไปเกิดบ่ดีทั้งสุขเป็นผู้จบผู้งามเด้อ
ไปเกิด
บ่ให้สักให้โค บ่ให้คือศาสตร์นี่ ให้ติดศาสนา ให้เป็นคนหล่อคนหล่อย่างอยู่เลย คือจะเลิกย่างอยู่ดอกเลยนั่นน่ะนะ
ไปอยู่กับผู้ที่ดี โลกใดที่มันบ่ดีก็จบไปกับกองฟืนกองไฟนั่นแหละ
ไปอยู่โลกหน้า กองเงินคำ
ยังบ่
ไปอยู่บ่อนดับบ่อนดีบาดนี้
พ่อแม่เฮ็ดบุญนำมาเฮ็ดมาเล่นเอาของอยู่ของกิน หาพา
บ่ได้เอาเงินใส่บ่พ่อเฒ่า บ่ได้เอาเงินใส่บ่
โอ้ย ไปเอาเงินใส่นี่ได้บ่
มีหม่องบาทใส่เลยแหละ
โอ้ย บ่มีหม่องบาท
มีบ่หัว
ใส่หมากบาดบ่ เบิ่ง เบิ่ง
เออ เอาโลด เออ กี่มันเปื่อยเบิดแล้ว
เงินเจีย
เฮาบ่มีหมากบาด
บ่ เงินเจียบ่ หาแต่หมากบาดเข้าใจ
เฮาบ่มีเงินบาทซ้ำ
เอาใส่
โอ้ย มันบ่ได้แพงปานนั้น
จะบ่ได้หาเงินทำกำแก้วก็ได้ ได้แล้วเงินกีบเขาก็ใส่อยู่หลายคน
เอาบ่ดีจะว่านะเฮ้ย ผู้นั้นก็ใส่ 100 ผู้นี้ก็ใส่ 1,000 บ่เลย ธาตุหมู่อันนี้
เขาไปง่ายเอาบ่
แม่นแล้วนะ แม่นก็ไปเจ้าภาพว่าแหละ
เออ คำใส่ร้าย
มันเขา ทานเขาว่ามันบ่ได้จักธาตุได้
มันไปง่าย เออ เอาโลด พอบ่เอาหลายสั้นก็อย่าสั่นนั่นแหละ เออ
แต่ 5,000 10,000 เขาบ่ถูกดอก
อันพม่ามันบ่จักธาตุจักที่นะมาพี่
สิธาตุมนต์อะหยาบ่ กระดูกยายอยู่
ก็บ่แม่นอันคน
เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สู่ขั้นแห้ว
คนตามมาตั้งก้นขึ้น
เฮ็ดมันเป็น เฮ็ดให้มันหล่อ
โอ้
พระเจ้าเฮ็ดให้มันแล้วแห้วลั่น ไปไผไปมัน
กันแห้วแล้วแห้ว
ความมื้อนี้แหละมันก็วิทย์ในมื้ออื่นเช้านี่
โอ้ แม่นไปไผไปมันบัดนี้ บ่ได้ของเกี่ยวกันอีก
บ่ บ่ได้เกี่ยวกัน
ความหมายของเพิ่นเนาะ ดีดกันแห้วก็แล้วกันว่าซั่น
โอ้ย คือเพียงมานำเบิด
ตอนนี้ก็เก็บแล้ว แล้วก็สิเอาดูกเมือธาตุพี่น้องเอ้ย บัดนี้ พ่อเป็นผู้อุ้มดูกกับพ่อใหญ่พาม ตอนดีดกันแห้วแม่น้องเดือนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉิน โทรเมือทางบ้านเตรียมพาข้าวพาน้ำลงวัดเนาะ แล้วก็ลงไปต่อกันอยู่วัดเนาะพี่น้องบัดนี้